มาแล้วค่ะ งานนี้เกิดเป็นประเด็นกันอย่างมากมายนะคะสำหรับปริศนานี้ค่ะ คู่รักวัยทีนเลิกกัน เหตุผลเพราะว่าพ่อฝ่ายหญิงเนี่ยไปด่าฝ่ายชาย พอเรื่องไปถึงหูแม่ฝ่ายชายทำให้พ่อพ่อแม่แม่ของแต่ละฝั่งทะเลาะกันแรงมาก แถมยังจับได้ว่าฝ่ายชายนั้นจีบสาวอื่น อย่าง แฮชแท็ก หน้ากากผักขมปีมานานแล้ว เราชาวเน็ตเดากันไปว่าจะเป็นคู่ของน้องอาชิและมิย่าหรือเปล่า เพราะวันเกิดที่ผ่านมาก็ไม่เห็นทั้งคู่ลงภาพด้วยกันเลยค่ะ เพราะว่าปกติคู่นี้เนี่ยเขาหวานฉ่ำ แม่โบและแม่นาตาลีเห็นข่าวนี้รีบชี้แจงทันทีว่าอาชิไม่เคยจีบ ไม่เคยนอกใจ ไม่เคยคุยกับน้องหน้ากากผักขมปี ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งด่วนสรุปจากข่าว เพราะรู้ความจริง คนที่ไปว่าน้องเนี่ยจะเสียใจที่ไปว่าผู้ชายที่จิตใจดีที่สุดคนหนึ่ง น้องเป็นเหยื่อมานานมากพอแล้ว อย่าให้เขาต้องเจ็บไปกว่านี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึง อย่างไรก็คงต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วค่ะ